ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายที่ฮักแพง สุหม่องสุแจ้พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องลิลลี่คนผู้ให้อีกมื้อหนึ่งนะคะมื้อนี้ ขึ้นสามค่ำเดือนสามเนาะค่ะเป็นมื้อสันวันดีมื้อไขประตูเล้ามื้อ สู่ขวัญข้าวขวัญน้ำเนาะค่ะมื้อนี้ มื้อวานนี้อากาศร้อนเนาะค่ะมื้อนี้ ก็หนาวขึ้นมาแบบ ค่ำคืนนี้ หนาวเย็นเนาะค่ะแล้วก็มีลม กรรโชกแรงเพิ่นว่าเนาะค่ะ <laughs> ค่ะมีลมมา มื้อนี้หนาวสุดๆเนาะค่ะ คือ ให้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างใน โลกมนุษย์เรานี่บ่มีหยังแน่นอนเนาะค่ะ มีหยังที่เปลี่ยนแปลงไปจนเรา ตามสิบ่ทันแล้วเนาะค่ะ ที่สำคัญเราต้องปรับตัวเข้าให้ได้กับ สภาพทุกอย่างเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ลิลลี่ก็ สิได้ ไปสวดขวัญข้าวเนาะค่ะแต่ง บายศรีพา เอ่อขวัญขึ้นเล้าขึ้นเยียเนาะค่ะค่ะก็ตามมาเบิ่งมาชมค่ะตามมาค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะพี่น้องป้องปายนี่เอิ้นว่าข้าวแดกงาเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวแดกงาที่ เฮ็ดใส่ในพาขวัญในมื้อนี้เนาะค่ะ นี่ก็เอิ้นว่าเอหมากเบงเนาะค่ะพี่น้อง เอนี่ภาษาอีสานเฮา แปลออกมาแล้วเนาะค่ะคือประดับประดาเนาะค่ะ เอาดอกไม้มาประดับประดานี่ เอกคนอีสานเฮาผู้เฒ่าผู้แก่เฮาพาเอิ้นว่าเอหมากเบงเนาะค่ะ <laughs> ค่ะนี่คือกำลังเอหมากเบงอยู่เนาะค่ะแต่ว่า มื้อนี้เป็นไปแบบ บ่สวยงามเท่าใดเนาะค่ะเพราะว่าลินดี้ฟ้าวเนาะค่ะพี่น้อง เออมื้อนี้ก็ไปงาน บุญแจกข้าวพี่น้องปองปายทั้ง บ้านใต้เนาะค่ะก็มาก็มาก็สายแล้วเนาะค่ะ ก็เลยมี การฟ้าวกัน รีบแน่เนาะค่ะก็เลย คือเห็นเนาะค่ะบ่งามปานใดเนาะค่ะก็งามเอาเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผ้าไหมแพรวาผ้าซิ่นเนาะค่ะ ก็มาใส่ใน ที่เราสิไปสวดขวัญนี้เนาะค่ะเพราะว่า แม่พาเฮ็ดมาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีกล้วยมี ข้าวต้มมัดเนาะค่ะที่สิใส่ในมื้อนี้มีน้ำอ้อย มีข้าวหลามมีข้าว เหนียวดำ มีไข่เนาะค่ะ นี่คือน้ำอ้อยค่ะขาดบ่ได้นี่คือน้ำอ้อย ครับพิเศษนี่คือ เออไปเห็นน่ะข้าวหลามอยู่ร้านค้าปากซอยนี่ก็เลย เลยคิดอยากใส่เนาะค่ะที่จริงก็บ่ได้เน้นว่าต้องเป็นข้าวหลาม แต่ว่าดีอยากใส่ซื่อๆเนาะค่ะ มีหยังก็ใส่ลงไป ค่ะนี่คือหน้าตาคือโฉมหน้าของข้าวแดกงา นางเอกของการสู่ขวัญมื้อนี้นะคะนี่คือ เม็ดข้าว ที่รีบไปเอามาจากทุ่งนาเนาะค่ะคือ เฮาก็สิไปเอิ้นขวัญข้าวมาเรือนมาซานมาเล้ามาเยียเนาะค่ะ นี่ก็ได้มาเท่านี้เนาะค่ะ ของดีมีน้อยคือเฮาบ่ได้เก็บไว้นี่ก็ลืมเนาะค่ะ ก็ไปเก็บเอาไปเอิ้นเอาขวัญเพิ่นมาเนาะค่ะ ค่ะก็สิมีใบคูนใบยอเนาะค่ะ มีข้าวต้มกล้วยข้าวต้มหรือว่าข้าวต้มมัดเนาะค่ะ ที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะ ค่ะนี่คือ เครื่องต่างๆที่อยู่ใน พาขวัญน้อยที่จั่งดีสิไป สวดขวัญให้ข้าวเพิ่นในมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องปองป้ายนี่คือข้าวสมัยใหม่เนาะค่ะต้องใส่กระสอบไว้ เพื่อว่าไปโรงสีก็สิได้สะดวกสบายเนาะค่ะถ้าเป็นสมัยแต่พ่อแต่แม่นี่ก็สิเป็นข้าวเปลือกอยู่ในเล้าเนาะค่ะ ค่ะนี่คือข้าวส่วนที่เหลือที่ลิลลี่เก็บไว้กินเนาะค่ะส่วนหนึ่งคือขายแล้วเนาะค่ะ
ค่ะพี่น้องป้องป้ายมื้อนี้ ขึ้นสามค่ำเดือนสามเนาะค่ะเป็นมื้อสันวันดี มื้อ กบบ่มีปากนาคบ่มีก้นผีเพิ่นว่าเนาะค่ะ พ่อแม่โบราณเพิ่นว่าเนาะค่ะมื้อนี้คือมื้อสู่ขวัญข้าวมื้อไขประตูเล้าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาตามคือเก่าคือหลังฮีตเก่าของหลังเนาะค่ะที่ พ่อแม่พาเฮ็ดมาคือ สวดขวัญข้าวเนาะค่ะ เมื่อเขาขึ้นเล้าขึ้นเงียแล้วได้มื้อสันวันดีเฮาก็สิมา สวดขวัญข้าวกันนะคะค่ะตามมาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ มาฟังเนาะค่ะ
ค่ะคำสวดขวัญข้าวในมื้อนี้เป็นของแม่ได้มาจาก พระอาจารย์ที่ให้แม่มาแต่ก่อนนะจนบ่มีสิ้นดีแล้วเนาะค่ะ จนเหลืองจนผุจนพังเบิดแล้วเนาะค่ะที่เฮาใช้ สวดขวัญข้าวในแต่ละปีแต่แม่ยังเนาะค่ะ จนถึงมื้อนี้นี่ก็เก็บไว้อยู่ก็จักสิ รักษาไปได้ฮอดมื้อใดเนาะค่ะก็ตามมา ฟังค่ะ
สาธุเทวบุตรเทวดา นางฟ้านางสวรรค์แม่โพธิ์ศพ เขาทิพย์บริสุทธิ์ ผู้เป็นแม่เขาแม่น้ำมื้อนี้ ลูกมา สวดขวัญเขา ลูกเต่าอยู่ดีมีแห้งเด้อมีความเจริญรุ่งเรือง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอุกาสะ ถึงกาลูเดือนหาฟ้าห้องเดือนหกฝนตกฟ้าห้ามอง ทุกคำเช้าผู้หูไทยไห้และไทยหน้าเขาเอวดาพากันไปหาผ้า แลกขวานคมเข็นใหม่ เลยลวดขึ้นดงใหญ่หาไทยเดินไปไกลหาปลาใหม่เลยลวดละไหล พะเนียงดีตัดกกขาดสินปลาย วายเปลือกเสียเอาแต่แกนปุ่นแมน แล้วจึงแบกมาถิ่มไว้เคหางไต่ลางแล้วจึงไปไหวเจ้าผู้สางมาดู ปุ่นเป็นหูสุกใสมีทั้งงอนแอกไถใบพะเนียงดาแล้วจึงแบกไปหน้าไป แหกมีทั้งแอกอ่องฟาดข้อควายเชือกไถเง่า ความว่องไถของเผือกคอควาย แห้งดินแข็งเพื่อหักใหม่ทำเพียงได้หลายวันขาดเป็น ฐานโถไฮวานเขาใส่หน้าตุ่ม พายุลมตกแต่งมืด พายุลมตกแต่งเม็ดข้าวแลแปลงเป็นใบสมสีใบเขียวอ่อน เด็กน้อยจึงลกออกเอาดอกมากิ่วตัดใบเสียแล้ว จึงเอาไปตั้งไว้มุมชุมนุมกันไว้มากล้นเหลือหลายเลยระดาษ เดี๋ยวจึงหาบหิ้วไปดำยัดต้มยัด พงปลาไว้ให้มันได้หลายวันปักหนก้นไปหนก้นมาละเวระวังตามภาษาไทยนอก เดือนสิบเพ่งเลยแล้วเดือนสิบเอ็ดออกมาแล้วข้าวดอเลยแก่ม่านพร้อมแผ่เต็มหน้าถึงกาลดู มาแล้วถอดใบกัน กองเขียวงามลมพัด ไปอยู่ที่ชมชีวาเด็ก หน่อยดานกจิบและนกจาบอย่าได้มากินกลางหมูกลาง ข้านอย่าได้มา กินไก่ได้โลได้หลายวันเดือนสิบสองออกมาเขาแก่ เกี่ยวเตรียมหน้าสุริยาเฮืองหงรัศมีพุงผลสาขาพาราหน้าใสส่อง แจ้งล้าน แห่งแล้วเราดาขั้นหลาวมาสอดแซวหาบได้แล้วปบแลนเมื่อล้าน มดสุไฮสุขั้น ก็จึงแล้วมายิงสาแก้วมา นี่ขอ คิรีจึงผาดถือทวนน้ำมากวาดเสียเพิง วิกวัดแกงคูนขึ้นเป็นจอมก็แล้วมือนี้แม่นมือดีมือ วิธีอมุตตโชคสิทธิโยกพร้อมลัคนาพุงขาทั้งหลาย จึงหา ขี้ล่าเมียงหมากขาวหน้าหมากม้วนมาหลายภาษา มีทั้งเผือกหัวสั้นมันหัวสองข่อยก็ดาดุกแตงแล้ว มีทั้งเหล่ากองแก้วใส่ผ้าขวัญ มกอาหารหลายห่อหยอดกล้วยห่อใบเขียว คูนย่อเขียวใบอ่อนไข่หน่วยปอดขันสลา ข้าวแดกง่าหอมหยวดยิ่งพร้อมทุกสิ่งนานา มะ ทุพา มีตังคือว่าน้ำผึ้งและน้ำอ้อยหวานชื่นซอยใสดีมีทั้งข้าวต้มใส่กล้วยน้ำตาลข้าวคุริกากุนกา ชาไก่ผู้อูกแตงใส่ตูกบวอน ยำม่วนบุญวาดควรอาจและขั้นเหลา พายดวงยาวซักอาจวาดผากังมุงใบ เทียนคูไซติด ไต่ผาอ่อนไหมุ่งคุณปรุงกระน้ำเต่าปรุง สีหน่วยอวยสวยเลี่ยนกัน สารขัดกุ่นปลูกห่านสารไข่ควางตา แลน้ำหนางัว แล้วจึงให้เขาเอาไปปักไว้สีแจง เจลานนางลาดคุ้งขาทั้งหลายไปอาราธนาอาจารย์เจ้าผู้สลาด มานางศาสตร์คุณขวัญนีนาเฒ่าแก่ฝูงตานาย ทารกาเล็กหน่อยชุ่มชื่นช่อยเย็นใจ อาหารหลายทุกสิ่งปุ่นแปงตกแต่งแล้วจึงย่อถวายโอมสีสีมาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเข่าทั้งหลายอันอยู่ในเก่าหมื่นสี่พันเมืองก็ให้เนื่องกันมาเมื่อนี้วันนี้ทุกประเทศในคงเขต ท่านย่าชุ่มชื้นมาสู่ดาวขออัญเชิญ ขีบฝ้าวไหลลางน้องมาฝูงกาทั้งหลายอยากสู่ขวัญเข่าให้และขวัญหน้า ฝูงรักษาเข่ากากเข่าเหล่านั้นเข่าลานั่นเข่างั้นลำ ขันทูนั่นเข่าผัวลำดัว นั่นเข่ากีบลายเม็ดย่ายนั่นเข่าประหลาด เม็ดอานั่นเข่าหมักโทเม็ดโป้นั่นเข่าขี้สร้าง เม็ดควายขวางเขามันงัวหอม นัวหยวดยิงทุกสิ่งเข่าทั้งหลายเม็ดลายนั่นเข่ากีบอ่อยหอมชื่นจอยนั่นเข่ากับ ล่าง เปลือกบางนั่นเข่าดอกดู สะผู้นั่นเขาหลอดเกียนเม็ดเลี่ยนนั่นเขากำเม็ดอำนั่นเขากาเชิญเม็ดเฮืองหุงนั่น เขาเหลืองแก้วดำแล้วท้อนนั่นเขาเจ้าหน้าเม็ด หานั่นหมากแยงเม็ดแบงนั่นเขาหายีสาลีหลายแสนลำสกุณาอนกทั้งหลายอาหารันติก็มาถวายวิ สาลิโนยังเขาสาลีทั้งหลายอุทิตัสสะอันเกิดมาเต็มแล้วสหัสนีเรียงเสียงว่าได้พันเปลี่ยนอันภาษาไทยนะเขาเลือก ไว้กำไต่ก็ให้มาโกสิทธิเขาเหนียวอยู่เมืองลานสางก็ให้มามื้อนี้วันนี้ควันเขาขวา อยู่ในเมืองหงสาก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเขาเจ้าหน้าอยู่เมืองหงสาก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเขาเจ้าผาดอยู่ในเมืองปะกันหลวงก็ให้มามื้อนี้วันนี้เขางานอยู่ในเมืองอนุราชก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเขาศาลาอยู่ในเมืองหลาน้ำก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเขากำอยู่กำเนื้อก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเขา ไปเบื้องซ้ายยุทธยาก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเขามาอยู่เบื้องขวาเมืองปะกันแก้ว แง่งก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเขากว้างไปอยู่สางเมืองยาหิมพานต์ก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเขาให้ไปอยู่กกป่า ข้าก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเขาหน้าไปอยู่ป่าหญ้าแฝกก็ให้มามื้อนี้วันนี้ ขวัญเขาแหกไปอยู่เหือในป่าฝนห่ำก็ให้มามื้อนี้วันนี้เขาได้ตัดกก ขาดที่จุดที่สวัสดที่ถวาดไปมาว่านไหวกลางไห้กลางหน้า ได้เหยียบได้ยำกลางค่ำกลางคืนในไห้ในหน้าคนไปคนมาสอด สู่ซองแซวหลอดแล้วไปมาตอน ต้องแข่งต้อง ท่ากกหักกกบอบ หลอบดีอยู่ตามขั้นไกลมามื้อนี้วันนี้ตามเล้าหัก ข้านเล้าหักข้าบาก็ให้มามื้อนี้วันนี้นกน้อยขาบขวาไปกินก็ให้มามื้อนี้วันนี้นกจิบตัว ขับออกก็ให้มามื้อนี้วันนี้นกจอกตัวขับนี้ก็ให้มามื้อนี้วันนี้นกแขกตัวเสียเสียงดีขับไปกินแต่เทิงปลายใหม่ก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขัน กูกูนั่นนกเขา เบี่ยงเขาทองบินสยองไปทั้งอากาศก่อยมามื้อนี้วันนี้นกขาบตัวหัวเหลือง นกจิบเฟื่องตัวขาดวกขาบไปกินเจไฮและเจน่าก่อยมามื้อนี้วันนี้มาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเขาอยู่เจไฮและเจน่า ก่อยมาพร้อมกันดีหุดดีลาย หัวควายถูกกินใบและกินยอดก่อยมามื้อนี้วันนี้ สร้างมาหูดกินใบก่อยมามื้อนี้วันนี้อย่าได้เดินไปไกลหลายต่างประเทศ ตกเขตคว้างเงิมแงภูเขาก่อยมามื้อนี้วันนี้ ขวัญเขาไปอยู่สันฟ้าเล็กกลางหาวก่อยมามื้อนี้วันนี้ ขวัญเขานี้ไปอยู่เมืองแทนผู้แต่ง น้ำฟ้าก่อยมามื้อนี้วันนี้มาเยอะขวัญเอ้ยมาโฮมกลุ่มโฮมกอง ให้มามุดมาตวนมาอยู่ละเหล่าหญ้าแฝกมุ่งน้ามาอยู่เหล่า นาคามุ่งทีให้เจ้าขี่มาแก้วอ้วนหมู่กันมาให้เจ้าคุ้นขึ้นมาเป็นดังควยอุ่นให้เจ้าหมุนขึ้นมาเป็นดังควยตูนจุนพูนเป็นดังใจของไหลนองมาเป็นดังน้ำมหาสมุทร บอนขาดเป็นดังน้ำฟ้าหยาดแผ่นธรณีกินสิบปีอย่าได้บกจกสิบปีเจ้าอย่าได้ลงอันหนึ่งเขาตำ เขาตักไปตำเจ้าอย่าได้ปากเขาต่อยสากเจ้าอย่าได้ตกใจเด้อนางเอ้ยเม็ดหนึ่งข่อยจังเอาไปทำบุญน่ะเป็นคุณเมื่อหน้า เม็ดหนึ่งข่อยจังเอาไปเลี้ยงไว้เลี้ยงลูกเต้าพุงหมูตายายเลย เรามีพญาเพกว่างยืนอยู่สางได้แปดหมื่นปีได้เป็นเศรษฐีและถ้วยขาพร้อมเนื่องน้องเงินคำกองมามิงนับโดยสิ่งอสงไขยเม็ดหนึ่งข่อยจังเอาไปไทยเอาข่อยทั้งเมียหน่อยมาอีกเมียหลวงทั้ง ปวงพุงหมูสร้างมาและมัวควายไหลนองมาบ่ขาด อยู่ทางนางเทท่านสมพานสมแพกว่างในหลาดสร้างไปบ่อาจจักเทียมได้แทนอี หรือ ไผได้กินเขาพรุ่งนี้มีพญาดังเจ้ามโหสถมีใจอดดังเจ้าเตเมพระเตสิชยันตุภวังชยังชยมังคลังมหาเตสังมหา มหาพลังโอมสิทธิสหุมยถาบริวะโหปุโรสัปปะกลังมะคียติโอสหุมบัดนี้เหล่าแพ่งนี้เหล่าไผเหล่าพญาไพ่บัดนี้ หนูเฒ่าแก่ห้างนอน ก่อยมามื้อนี้วันนี้ป้ายบัดนี้ลิงกังตัวหัวปอมก่อย ให้หนี้มื้อนี้วันนี้ป้ายบัดนี้เฮาหอมแต่จงอางก่อยนี้มื้อนี้วันนี้ป้ายบัดนี้หมู่กวางตัวเขาหล่นก่อยนี้มื้อนี้วันนี้ป้ายบัดนี้ให้เจ้าได้ งัวตัวแม่ลายป้ายบัดนี้ให้เจ้าได้ควายแม่ยอง ป้ายบัดนี้ให้เจ้าได้ของเก่ากำป้ายบัดนี้ให้เจ้าได้คำเก่าหมื่นป้ายบัดนี้ให้ได้หมื่นเจ็ดพัน ป้ายเมื่อผู้เงินผู้ค้ำให้นำมามับไม้ป้ายเมื่อได้ไต่ผีเหงือกทั้งเหือมากินป้ายเมื่อเนื้อผีเสือทั้งหมามากินเสือกินแล้วเสือ ย่วงสวงกินแล้วสวงคุ้มเฮือนยาวให้เจ้า อยู่ดีละ เหล่าให้งามเลิศ เกิดกำน้ำมาพำพร้อมมาดังล้อมผ้าขาวอยู่ซ้อนร้อน ผ้าปลาอยู่สู่รวยใบ เอามวยตักผาด ขวาด ไว้ให้ไพ่ไพ่ใส่ห่วงเขาเหนียวขึ้นทอ แซงเผาไพ่ใส่ห่วงเขาเจ้าให้ขึ้นทอแซงตาลไพ่ใส่ล้านให้ขึ้นทอผู้เก่าล้านไพ่ใส่เหล้าให้ขึ้นทอผู้เขา มาตาว่าควันเขาอยู่กกอยู่กอไก่มายาซาควันเขาอยู่กอย่อมหยาไก่มายานานควันเขาอยู่ในในกลางหน้าหลวงตุงใหญ่ไก่มามื้อนี้วันนี้ควันเขาอยู่ในกลางล้านแรก และกอแฝกไก่มามื้อนี้วันนี้ ควันเขาอยู่เจหน้าได้ย่อมหยาไก่มามื้อนี้วันนี้ควันอยู่ตะกาไก่มามื้อนี้วันนี้ มาม่วนขึ้นเป็นดังกล้วยตูนจุนพูนดังใช้ของไหลน้องมาบ่ขาด สีสีมื้อนี้แม่นมื้อดีสีสีมื้อนี้แม่น มือมันมันยิงกองก่อนฟ้าแกนมันยิงกอดแตนฟ้าทอง มันยิ่งกว่าพระหลวงไกรลาดแม่น มันยิ่งกว่าอากาศสุนตะวันมื้อนี้แม่นมื้อนี้มื้อดีจักทำเหล่าสู่ขวัญขวัญข้าวเจ้าขวัญข้าวเหนียวไก่มา ลีลาลีลาวขวัญข้าวเจ้าไก่มาทันกันหมดสู่สุดยาค่าให้มานวลกันอยู่ในกลุ่มในกอกำซ้ายก็ให้ไหลน่องยาขาด กำขวา ยาได้ ก็ให้ไหลน่องมาปานปลาในน้ำกำลังก็ให้ไหลกิ่งมาเป็นดัง คุ้งค่ามหาสมุทรเป็นประดุจ ดังจอมเขาหลวงไกรลาดมาตาวาเมือง สาวฝาลังในเมืองห่อขวัญเขาหย่อในเมืองตุ่มขวัญเขาตุ่มในเมืองม่าน ขวัญเขาม่านและแก้วประกันอาณา อานามพามและแขกและละแวกขวัญเขาแขกและภาษาจำปีจำปา และแท้ทิศก็ให้ไหลหลังทางมาเป็นน้ำ เป็นดังน้ำมหาสมุทรอันขึ้นดังเพื่อตูนจุนพูนขึ้นดังไส้คองไหลนองมาบ่ขาดเหมือนดังน้ำฝ่าหยาดลงหำลงหำแผ่นธรณีกินสิบปีเจ้าอย่าได้บกจกสิบปีเจ้าอย่าได้ ลงจกมือแรงก็ให้ย่างเต็มเหล่าจกมือเช้าก็ให้ย่างเต็มเนี่ยตักไปตำเจ้าอย่าได้ฮักเขาสักกระด้านเจ้าอย่าได้ฟังเขาสิสะดงเจ้าอย่าได้ปากเขาต่อยสากเจ้าอย่าได้สถานตกใจกลัวให้เจ้าเกี่ยวกันอยู่เหมือนดังกอดสาวนอนให้เจ้าพร้อมกันอยู่เหมือนดังตอนเงินเลี้ยงมาตาวาปุกกะลาผู้ใดได้กินข้าวทั้งหลายผู้นี้ เพื่อนชายกลุ่มหาแลหาแลนมาห้อยเพื่อน ชายข่อยหาแลนมาโฮมกำสายอยุธยากำขอเดนแก้วเป็นเขตทางไต่รีพีเพื่อน มาสวยเหือทางเหนือเพื่อนมาซอยสามสองตับขางเพื่อนสวยดอกไม้ทางไต่รีพีทาง เหนือฟ้าใดฟ้าดางไสยันตุภวังไสยันไสยมังคลังยะถาวริวหาปุโรสัพพะกลังนะทิยันติเอกพิ ชาเหวะสวุมโอมุอะมุมะมุมะสาธุ
ค่ะนี่ก็เอิ้นว่าไขประตูเล้าเนาะค่ะมีใบคูณใบย่อแนวค้ำแนวคูนเนาะค่ะ กะพิธีสวดขวัญข้าวก็เรียบร้อยเนาะค่ะ หลังจากนั้นอีก แบบหนึ่งคือที่สืบทอดกันมานี่คือ เพิ่นให้หาบขี้งัวขี้ควายใส่ตะกร้าตะมุงเนาะค่ะ ไปอัดไร่อัดนาอัดน้ำไร่น้ำนาทางตะกร้าให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะ คือเพิ่นว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะ กบบ่มีปากนาคบ่มีก้นเพิ่นว่าค่ะ ก็นี่นี่ก็เอาฝุ่นเอาขี้งัวขี้ควายไปใส่ตะกร้าเนาะค่ะ นี่คือเกษตรมาแบบนี้มาตลอดตลอดเนาะค่ะ ทุกเออสามค่ำเดือนสามขึ้นสามค่ำเดือนสามนี่ ที่นี่ก็ต้องเอเฮ็ดตามที่เคยเฮ็ดกับพ่อกับแม่มาเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกความมักแพงทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับช่องน้อยๆนะคะช่องนิ่งดีคนผู้หายอยู่ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย